สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Phitta พลอย Channel ตอนนี้ Phitta มาอยู่กับเพื่อนๆจะมาแกะกล่องจุ่ม อยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยากได้ทุกตัว เหมือนกันแต่ยังมี secret ด้วยเลย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆไอรินไอรินเอากล่องให้สวยๆไอรินเห็นลิ้นรอก่อน
โอ้ย
ไอรินดู
ไม่รอหนู
โอ้โห
เพราะของหนูแกะยากไง
อยากได้ตัวนี้อ่ะ ใจไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอรินอยากได้ตัวไหนไอรินไอรินอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
แต่ไหนหนึ่งสองสามนี่เหรอ ไอรินไอรินดูของตัวเองก่อน
โอ้น่ารักอ่ะโอ้โหน่ารัก
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไอรินไอรินไอรินดูตัวไหน เฮ้ยไอรินได้ตัวไหนได้
อุ๊ย
secret เหรอ
secret เปล่า
ไอรินได้ secret เหรอ
เฮ้ยไปลองดูก่อน
ไอรินได้ตัวไหน
มันก็ไม่ได้สีนี้นะ
โอ้
เฮ้ยสีสวยอ่ะ
งงตัวไหนอ่ะ
ไหน อุ้ยตาสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
ไอรินไอรินใจเย็นๆเดี๋ยวข้อหลุด มันต้องแกะ
ของฉันออก
อ๋อไหนของ Phitta ดูของ Phitta หน่อยลูก
ไอรินแกะไม่ได้ไอรินใจเย็นๆ
Phitta
ใจเย็น
Phitta ขอดูหน่อยลูกของหนูอ่ะ
ๆไอริน
โอ้ยน่ารัก โอ้
ไอรินใจเย็นๆไอรินใจเย็นๆเขาติดอยู่ข้างหลัง
ไอก็ยังมี
ชอบไหมลูก